ว้า
ว้าว
ว นี่ออกแล้วหุย ว้าว อันนี้ข้างหลังเนาะทุกคน มาแล้วทางเทิงฝาเทิง ได้แล้วทุกคน สบายดีทุกคนสบายดีพี่ FC เด้อที่อยู่ใกล้อยู่ไกลฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศสู้คือทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเกสรสาวผู้ไทย channel แล้วกะ
ยันน้อย ยันน้อย
เจียนน้อย channel มื้อนี้นะทุกคนเนาะน้องเกดกะรู้สึกว่าตื่นเต้นแห้งทุกคนมื้อนี้มีข่าวดีที่มาบอกพี่ๆเนาะเพราะว่ามื้อนี้เฮาสิได้
ตู้ซักผ้า
มื้อนี้เฮาสิมีตู้ซักผ้าใช้อยู่ในเฮือนนะทุกคนเป็นรุ่น LG ประมาณ 18 กิโลนะทุกคนเนาะซึ่งแม้นผู้เยอะเจอดีเนาะทุกคนเนาะทางฝั่งไทย เพิ่นได้ซื้อเฮอกะน้องเกดข้อมกครอบเจอเด้อพี่ อันผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยอยู่ที่จังหวัดตากนะทุกคนตอนนี้ก็คือสั่งตู้ซักผ้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะน้องเกียนเนาะซึ่งตู้ซักผ้าก็สั่งมาจากอัน ซื้อมาจากมุกดาหารเนาะทุกคนเนาะอันน้องเกเขาบ่ได้ไปซื้อเอง เพราะว่าเลื่อนโทรศัพท์ไปเห็นอัน มีเอ้ยผู้หนึงที่อยู่สวรรณเขตแล้วเพิ่นเป็นอันขนส่งนะทุกคนเพิ่นฮับหิ้วแต่มุกดาหารมาฝั่งลาวแล้วน้องเกล่ะ พอดีเฮาส่งปีใหม่ ล่ะมันสิลดราคานะทุกคนตู้ซักผ้านั่นน่ะปกติน่ะราคา13,900 990 บาทประมาณนี้นะทุกคนกะผู้ดีลดเหลือ 9,500 บาทนะทุกคนเนาะแล้วก็เลยติดต่อซึ่งแม่นไอ้น้ำนะทุกคน อันติดต่อนะทุกคนเนาะซื้ออันปรึกษานำกันนี่แหละกะพอดีตกลง ซื้อราคา 9,500 บาทนะทุกคนเนาะ ซื้อในราคา 9,500 บาทละพอดีทางขนส่งเพิ่นโบกค่าขนส่งแต่ฝั่งไทยข้ามมาฝั่งลาวอีกจำนวน 1,000 บาท แล้วผู้ดีลงค่าตู้ซักผ้า10,500 บาทเนาะทุกคนตอนนี้กะ เพิ่นน่ะฝากนำรถโดยสารมาเฮ้ยมันมีสองต่อเนาะทุกคนเพราะว่าเพิ่นสิบ่ส่งฮอดบ้านน้องเกเลยเพราะบ้านน้องเกน่ะมันห่างจากโตสวรรณเขตน่ะ เกือบ100 กิโลได้ทุกคนเพิ่นกะฮับแต่มุกดาหารข้ามมา สวรรณเขตซื่อๆเป็นตัวจังหวัดแล้วฝากนำรถโดยสารมาเฮอต่อตอนนี้ก็ยังรอลุ้นอยู่ทุกคนรถโดยสารยังบ่ทันฮอดเนาะรถโดยสารน่ะหลายคันอยู่แต่ว่าเฮาบ่เคยฝากนะเตียนเนาะยันแบบ นึงมาก็ยันมันแพงแล้วก็สองมายันเขาบ่ค่อยรักษาเครื่องเฮือนทุกคนก็เลยแบบ ฝากนำคนที่เฮาเคยอันฝากตลอดนะทุกคนมันจังรู้สึกแบบว่าปลอดภัยโล่งใจโล่งใจ ตอนนี้ก็ยังท่ารถมาหาอยู่ทุกคนประมาณ เกือบสิฮอด1 ทุ่มแล้วเนาะรถ เพิ่นน่ะสิมาค่ำแน่ทุกคนเฮาก็ถ้าลุ้นไปนำเดียวเนาะ
เราไปที่วันนี้
<laughs> สิได้เห็นตู้ซักผ้า
ไปสติสติ
สิได้เห็นตู้ซักผ้าอหลีแล้วนะทุกคนเนาะดีเจอดีเจอนะทุกคน อันเฮิรนเฮานะบ่มีตู้ซักผ้าเนาะหรอเนาะมีกระโตกตัวมันตายแล้วนะ
มีแต่ตัวมัน เนสมอลเล่
มันแบบ <laughs> สลบไปแบบหึงเติบแล้วนะทุกคนเนาะแต่ว่านี้เขาจะได้ตู้ซักผ้าใหม่ดีใจสุดๆว่าเยี่ยม
ย่า
มากอดกันกอดกัน ขอบคุณนุขอบคุณ ขอบคุณลุงทางฝั่งไทยดู ลุงผู้ใหญ่ใจดี เอ้าเป็นอายแล้วทุกคนเอ้ยเดี๋ยวทารุณน้ำเดี่ยวนะทุกคนเนาะแต่ว่า
เราไปกินข้าวกันได้ไหมล่ะหิว
หิวแล้ว โอเค รู้น้ำเดี่ยวทุกคนแบบตื่นเต้นแห้งเว้าไปเหลือกับบ่ทื่อนะว่าผิดๆทื่อๆนั่นกะต้องขอโทษขออภัยนะพี่ๆหลายๆท่านฟังไปแล้วมันจะสับสนกันทุกคน <sighs> ตอนนี้ประมาณเกือบ1 ทุ่มเนาะบ่ฮู้ว่าฮอดจักโมง ถ้ารู้น้ำเดียวอีก ไป <laughs> ไปลุ้นน้ำเดียวทุกคนเอ้ย ตอนนี้ก็บ่ทันได้กินข้าวเนาะตื่นเต้นแฮง <laughs> แต่ว่าเอ็ดอยู่เอ็ดกินนึ่งข้าวกันแล้วเลยทุกคนเอ้ย เห็นไหม เอาพี่ลูกถ้าลุ้นทุกคนตู้ซักผ้าสิมาเนอะรถไก่ทางแล้วก็พากันแล้ว
บ่ไปนะมา
มาจอบค่ะ จอบไทยนะปงเยมเด้อ
ผู้เอาเชือกเอาผ้านี่ก็เลยเด็ก
มาแล้วบ่ลิ้นมาแล้วบ่ โหสรุสลาอยู่ทุกคนเจียนมาจอบอันตู้ซักผ้าบ่ เสียงเหรอ
วันนี้แหละเขาเสียวมาแล้วนะ
เสียงรถจักรบ่
ไป เขาที่มาไม่
ใช่ก็มามีได้เลยแต่เสื้ออันเดียวกันเลย
<laughs>
รักป๊าป๊าดู
จะกินด้วย
เป็นตำรวจรักนะ I love you นะ
ยา จะบ้าให้เจะป๊าป๊า
ฮะ
ฮันเนี่ยห่อแล้วถามว่าเขากุจ้า
เออจาน
นักกุจานนักกุกจานคน
แม่กูจาน
กินข้าวมันอิ่มก็ถูก
อิ่มละ
ปิดประตูก่อน เอ้ยเอ้ย เอ้ยเฮาไปนั่งทายอยู่ข้างนอกก็ได้เหมือน ทุกคนตอนนี้เฮาเปลี่ยนบอร์ดมานั่งท่าเนาะอยู่เนาะระเบง
เปิดประตู
ระเบงนี่ทุกคน มามามาเบิร์ทุกคนเลย แฟบอินเตอร์เซอร์ลินจีออนนะทุกคนไอ้น้ำ
มันเยอะก็นะ
กอดกอด
พ่อไม่ต้องไปป้าไร
ตื่นเต้นบ่เสียตู้ซักผ้าไม่แล้ว
ก็ไปกูเต้มาเลย โอ้ยจะไปกูเต้ไปเลย
เรียกน้ำดีใจบ่ โอ้ยเมื่อไหร่จะมาเนาะจบจบสอง
สองชั้นนะสองชั้นเลย เดี๋ยว
มาแล้วบ่นะ
อู้หันเลยกับว่า
เห็นแสงไฟ เห็นรถคันเลอร์มาแล้วว่าเป็นรถโดยสารเลยเลย เอ้ย เอ้ย เต้นนะแม่ดีใจนะ เอ้ยดูเต้นนะ
<laughs>
มาแล้วแม่ เย็บตันหูนะ
เอาเท
เอาเสียงลงยูทูบมีได้ยาย
เอาเทบนช่างหนู
เอาดีใจในตู้ซักผ้า
โอ้ทอช่าง
เป็นงานเลยนะ
ได้ยินบ่ มันจะรู้
มาแล้วห่อแล้วทุกคน
เล็กเล็กเล็กทุกที่
โอเคเอาเปิดบ่ เปิดแล้ว เปิดใช่ไหม
ตื่นเต้นทุกคนอ๋ออยู่
เพื่อเรามีจานนะ
ฮอดแล้วทุกคน
ไว้เฮาทั้งคนน้อยบ่
ฮะ
เอาไว้ทั้งคนน้อยบ่
มาแล้วทุกคน ทุกคนเห็นบ่ รถมาแล้ว เข้ามาเลย
เจอหนาว <laughs> เจอหนาวกดโบเตะ
โมเมนต์ตู้เย็นรอพีและตู้ซักผ้า
เยอะนะ
จับผ้าจับ
เพื่ออะไรเห็นไอเลิฟยู
ตัวแรกไปเล่นตัวนี้
มาแล้วทุกคนถึงแล้วจ้าถึงแล้ว
นี่นี่นี่
เย้เย้เย้ ที่ธรรมดาเอาโคมมานะเพิ่มไปเห็นหู
มันมีอะไรเล่นด้วยมั้ย
บอกไปทางนั้นละเฮาทางนั้นละบ่
ทางคนน้อยบอก
เออแต่ว่าลากทางนี้บ่แต่ว่าเอามานี่บ่
ไปลงมาเลย เอามานี่บอกสา
มานี่ก็ได้
เอานี่ก็ได้สา
มานี่มานี่มานี่
ห่อแล้วทุกคน อ๋อ ป้ายืดเติบเนาะ
โดนเขาปะเรือไปละดูนี่
เอาคนอยู่ทางหลังคาก็มี ลูกค้าหลายได้ไอ้สอง มาอี มาอีมาอี ได้อยู่
เออเอาลงเอาเลย
เอ้ยเอาโคมมาถ่ายนำดู
ได้อยู่
ได้อยู่บ่ เอารถไหลบ่
ก็นี่
อ๋อ อ่ะยืนมึงไม่ไปเอาซอยกันได้ไหมยืนยืนไอ้ยันนะ
ไอ้พ่อ ไปไม่
ไอ้ยันไอ้ยัน ถือนะถือนะ
เอาลงมาเลยจะคนแม่จังได้ น้ำทิมวะ นะ7 กิโล นี่นะทุกคน
ว่ารอ เขาก็
อ้าวพอเลยที่เขากล้องกัน ผู้เลิกมาแต่ไทยก็ติดต่อหาได้เด้อ แลนคู่มือนะทุกคนใส่เสื้อ เป็นย่านพี่เลอะอันนี้
เคยพอไปเพื่อโขก
หื
ได้บ่นักไหม
นี่ทุกคน เอ้ยน้ำ
ตืบนึงไหน
กับไอ้ทอง รถโดยสารนักเติบบ่
เออ
พอไปซื้อ
ไปเอาเงินอันนั้นเท่านี้ อันโจมขึ้นเทิงก่อนเนาะ
เอามันบ่ สองคนได้
โจมขึ้นซอยก่อน
ผู้เดียวได้บ่เออยันเฮากอง เดี๋ยวพ่อโทรหาเยอะฮะแต่กอง
<laughs>
ไม่ได้
ได้บ่นักไหน
โดยสารน้ำมาเกิดเด้อทุกคน
ก็ไปตังเขาแป๊บนึง
เมื่อเอาซัพพอร์ตนี้ เพิ่นใจดีทุกคนครับฟ้าเครื่องฟ้าของก็ให้ทุกคน ชิวมันเหินแล้ว
เออ นักคนนั้นเออเจ้า
เอาว่าไม่ได้อยู่นะเอาป้าอะไร
เลยเลยเจ้าน้องนั่นลูก
ฮะ อ้าวเราไม่ได้ปลดตูบเลย
อันขึ้นมาโลด
เห็นไหมบ่
พอเถิดแล้วเด้อ ตู้ซักผ้า
น้องเขาก็บอกแล้วลูก
เมื่อแล้วไปทุกคนเฮาเหินก่อน
คนเพื่อจะได้นอน
อุ้ยดีใจจังเลยถึงแล้วเด้อ
จะได้หนู
จนทอมโผเจียนเนาะ ไปเอาเฮาเด้อทุกคน
ว้า
ว้าว
ว
เอ้า <laughs> มีแต่กล้องโฟม
อันนี้มันคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เออเด้ใส่คอยลูก
อุ้ยดีใจสุดๆเลย
ใส่คอยอย่างว่าแล้วมัน
โอ้มีโฟมกันใครอยู่
ครับ ง่าย
ใหญ่แห้งบ่ 18 โลเฮ้ย
สวยสวย เจ็ดมันบอก
18เอ้ย
แปดบอก เออสวยนะ
สวยบ่อ๋อ
ใหญ่มากโอ้
อ๋อ ว้ายเตอเซลินก็เยอะแกะ
เฮ็ดแห่ไง 18 โล
เอาเอาเนาะแกะกล้องไหมนะแกะกล้องข้างๆบ่
และแกทั้งตู้ก็ได้ค่ะ
แกะนั่นเลยได้มิ่งบ่
คือมันแกทั้งตู้แล้วก็ งับมาก่อน
งัดเอาที่เท่าไหม เงียบลงแล้วระบายนะ
คุ้มเลยเนาะ
นอนบ่นอนลงบ่
อยู่อัน
ถ่ายอยู่ลูก
อยู่กุจานนะซัมซุง10 โลละ 14,000
15,000 15,000 อยู่กุจาน14,000สบาย
ยังตู้เย็นเลย
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วล่ะ
เออ
โอ้ใจต้น
เอาใหม่
เฮาก้อนมันจังมันแตะเฮาก้อน
อุ้ยเยอะข้างอีนี้แม่ได้ซักผ้าหลายผืนแล้ว
เออมือมันใหญ่เลย รถละค่าไหมรถละ3-4 พัน
เอ้าลิ้นเดียวตู้ซักผ้า บ่ได้บ่ได้
แล้วมันคือมีแมนมันคือมีเขต LG วะ
จัก
แมนบ่ LG วะ เป็นยี่ห้ออย่างนี้นะ L
เบิ่งลูกเบิ่ง
LCL เออ TCL
มาแล้วใส่บ่
มันห้ามประกันไปนะ
ประกันนั่นแหละ
รับประกันบ่
มันก็ต้องมีประกันแหละ
แล้วใบอันนั้นมีบ่เนาะ
ตัวของซัมซุงเต็กแบบ มันบ่ทันซัมซุงนะ ราคาห่างกับ400เนาะ300-400แหละ
อยู่ในน้อง
มันเด็ดลูก
หมดก่อนว่า
อยู่ในน้องโอนเท่านี้นี่ออกแล้วหุย ว้าวอันนี้ข้างหลังเนาะทุกคน อ้าวกล้อง
เจอนะ
เยอะค่ะอันนี้
โอ้ย
โอ้ยขอโทษอีก
โอ้ย
เงินกิโลที่เท่า
นี่เอาอันมูลชูงนะ
เดี๋ยวว่าอยู่ข้างบ่ เอาตัวมีข้างแล้วไหมนะ
บ่แล้วทางเทิงฝาเทิง
เย้ฝ่าโบ
ได้แล้วทุกคน
เมื่อข้างก็ดิ่งน้อยจะมีรัก
เคยพูดเคยใช้บ่นี่
ไม่
ตายมาแล้ว นะทุกคนนี่
ซัมซุงเนาะ
โอ้ยน้อง
เดี๋ยวเราสองเข้มมีบ่
TCL บ่ เลิกเติบบ่เอ้ย
เลิก ถังมันเยอะ
เยอะคักเนาะ
โต๊ะสูงเยอะ
เบิ่งอันนี้ดูอันบ่อนอันเซอร์น้ำพอฟองซักผ้านี่นะเอ้ยดึงออกมาเบิ่งดู
โต๊ะเนี้ย นี่ นี่เอา
น้ำก็คือกันเลย
นี่เอา
ดีใจ
ดีเจอบ่แม่
ดีเจอ
<laughs>
ขอบใจเด้อหลายๆเด้อดูเด้อ
ดีเจอหลายๆ
นี่คือน้อง เขาจะเรื่องท่านโลก จะเลื่อนทางธรรม ขอหลุดพ้นทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกคนก็ถือว่าฮอดเทิร์นฮอดซันเป็นที่เรียบร้อยเนาะบัดนี้ก็มีแต่ใช้งานได้แล้วก็สิบ่ได้ซักเครื่องด้วยมือแล้วเนาะเอ้ยเนาะ เครื่องแม่เฒ่าเครื่องหลานครอบครัวเนาะครอบครัวเยอะทุกคนเอ้ยกะเครื่องหลายแน่กะ
หารู้ในเอาหา
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบเจอพี่ทางฝั่งไทยเพิ่นอีเธอเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้พี่เจริญในทางโลกทางธรรม สาธุ กะขอ ฝากพี่ๆที่เบิ่งคลิปเพื่อเนาะอันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อนี้เพื่อเป็นกำลังใจ ในการที่คลิปต่อไปแล้วก็อันสอง
รุ่นน้องสาวผู้ไทยเด้อฝากไปติดตามเด้อจ้า
แล้วก็สอง
อีจันน้อย channel
ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้น้องน้องๆเด้อพี่ๆเด้อบ๊ายบายเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อแล้วก็อย่าลืมกดแล้วก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้เด้อบ่กดข้ามเด้อ ขอขอบใจ